วงแตกไปดิ
ไม่ดักนะวะ
อุ้ยโอ้โหมันต่อยกูปิวเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เดิน ปล่อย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 คนนี้เลยปล่อยคนนี้เลย ไปเลยไปเลยไปเลย ระวังโดนเพื่อนนะ พี่แต่ลุงหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลย มีฮิวไหมครับ อยากได้ฮิวอ่ะ มีฮิวไหมอ่ะ
มีอยู่ไหมพี่
อินวิสกี้
ไป
ไปไปไปทุกคน กระจายครับกระจาย อุ้ยมันโดนเพื่อน โอ้โห ไปครับไลเกอร์วิ่งไปครับไลเกอร์ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยสกัดให้แล้ว 31 วิ
ก็มีขึ้นไว้ คิดอย่างเงี้ย อย่างน้อยเราก็ไปต่อยได้ทีนึงวะ
เอาไงเธอไปไหน
ไม่คนเราแค่นี้ทำได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ไปให้ถึง ที่สุดอะเอาให้ถึงที่สุด
จะต้องชนะ
ระวังคอร์ซอลกับปีกข้างหลังนะ
คิงมานี่คิงมานี่
ครับ ไอเวนนี่เข้าวงแล้วออกวงได้แล้วมึงเจอกูแน่จำ
แม่งไล่เวทนอกวง หาทำ แม่งเดินออกมาไล่ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าจักรยาน
เห็นใช่ไหม
ก็พร้อมไปตามไปเร็ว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 
ไอ้มังกรอยู่ข้างหลังไอ้คอร์อยู่ข้างหลัง
เร็วเร็วเร็ว
ลุกมาดิลุกมาดิลุกมาดิ
ลุกลุก
ลุกมาดิผมไม่ลุกเหรอคอให้ตายเหรอ
ลุงจอนตายแล้วลุงจอนตายแล้ว
โอเคโอเค
บ็อกซิ่งมาล่ะ
มันตายแล้วตายแล้วไปเลยไปเลย ไปให้มันถึงวิสุดท้ายไป
อะไรไปแล้วกูไปสนแล้ว
วิ่ง
ไป
ใส่
คอร์ซอลกันหน้าคอร์ซอลกันหน้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมใส่นัว
เอ้ยใครมาข้างหลังวะไม่มีอยู่ข้างบนเหรอ
มันไล่ตัวเองพี่ขอ มันขอแล้ววิ่ง
ไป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 
ลุงยื้อหน่อย
สวยไปตายมันตายมันตาย
ฟินิกฟินิกฟินิกข้างหน้าฟินิกข้างหน้า
ไม่นะ
แล้วเวลาแล้ว
ไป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 
โอ้จบแล้ว
โอ้จบแล้ว
อยากเล่นอีกอยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นอีก
อย่างน้อยบ้านเราคงแค่นี้ก็ชื่อขึ้นไว้
อยากเล่นอีกอ่ะ
ใช่พี่ชานม อย่างน้อยเราปล่อยชื่อบ้านเราขึ้นได้คนก็น้อย
มี10 กว่าคนเอง
อยากเล่นอีกอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
วันพุธวันพุธวันพุธ
เดี๋ยวรอขึ้นคาถา
ขายไล่กับแต่คิววันหน้า จบแล้วไอ้
วันพุธเอาจริงนี่พี่
เราวันผู้ชนะวันนี้คือได้เดินออก
เดินออกค่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ชนะทำไมเราต้องเดินออก
ไม่พี่ วันพุธรอบจริงใช่ปะ
ตายปะ
น่าจะเก็บคะแนน
ตาย
เดี๋ยวต้องแบบอันนี้นะเดี๋ยวต้อง
ไล่แล้วพอไม่ต้องไล่แล้ว
ถ้าเราไปยึดตรงนั้นได้คือจบ
เพราะพรุ่งนี้พี่สอบ
ไม่วันพุธ